คุณผู้ชมครับขยับไปดูเรื่องของการเลือกตั้งกันหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญการจะได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกันกับการเลือกตั้งที่รวดเร็วชัดเจนแล้วก็รวมไปถึงเพียงพอที่จะช่วยให้ประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ในการเลือกตัวแทนของพวกเขานะครับโดยเฉพาะการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งรุ่นใหม่หรือที่เรียกกันว่า New Voter เนี่ยนะครับมีจำนวนมากทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ตระหนักถึงประเด็นดังกล่าวนี้ครับจึงได้มีการพัฒนานวัตกรรมต่างๆมาใช้กับการเลือกตั้งในครั้งนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะครบวาระ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการเตรียมพร้อมรองรับการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้น โดยการนำเทคโนโลยีมาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง และผู้มีสิทธิเลือกตั้งรุ่นใหม่ New Voter พร้อมรับข้อมูลข่าวสารได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว แอปพลิเคชันฉลาดเลือก หรือ Smart Vote แอปพลิเคชันที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งในการเข้าถึงข้อมูลผู้สมัครรับเลือกตั้ง ข้อมูลพรรคการเมือง ข้อมูลที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง รวมทั้งข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งสามารถตรวจสอบหน่วยเลือกตั้ง ดูรายชื่อผู้สมัครสสในเขตเลือกตั้ง รวมไปถึงสสแบบบัญชีรายชื่อ แยกตามพรรคการเมือง และรายชื่อบุคคลซึ่งพรรคการเมืองเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรี มีรูปภาพผู้สมัครทุกคน นอกจากนี้ยังสามารถตรวจสอบหรือค้นหาหน่วยเลือกตั้ง กฎหมาย หรือระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง และสื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เพื่อเข้าถึงข้อมูลเลือกตั้งได้อย่างสะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทาง App Store สำหรับระบบ iOS และ Google Play สำหรับระบบ Android
สำหรับนวัตกรรมนะครับที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งพัฒนาขึ้นมาก็จะมีนวัตกรรมที่สำคัญสำคัญได้แก่แอปพลิเคชัน Smart Vote หรือที่เราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าแอปพลิเคชันฉลาดเลือกอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการผู้สูงอายุเป็นกรณีพิเศษอีกส่วนหนึ่งครับก็คือการอำนวยความสะดวกโดยผ่านเครือข่ายของสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ดีหรือการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ดีอันนี้ก็คือนวัตกรรมที่สำคัญสำคัญที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งพยายามที่จะพัฒนาเพื่อนำไปสู่การจัดการเลือกตั้งที่มีประสิทธิภาพ
การเลือกตั้งคือหน้าที่ร่วมกันส่งเสริมคนดีได้ปกครองบ้านเมือง